โอเค สวัสดีค่ะ 안녕하세요 มาพบกับแบ็คแคนซามะอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ก็ได้สอนโหลด Photoshop ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังไงดี มาโปรโมท channel ของน้องคนนึง น้องทีมค่ะ ชื่อ channel ก็ ToSi CuKra TeaM Channel นะคะ ก็ยังไงดี <laughs> ที่มาโปรโมท channel ให้น้องเขาก็ยังไงดีก็คือน้องเขาต้องการ skin Minecraft ค่ะ เราก็เลยไปทำให้น้องเขา แล้วทีนี้เขาก็เลยว่าจะวาดรูปมาสคอตให้เราก็คือวาดรูปน้องแบ็คกัน EXO เอง เราก็เลยมาโปรโมท channel ให้น้องเขาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ซึ่งน้องเขาเป็นคนที่วาดรูปสวยมาก เรานี่แบบโหอายไปเลยอะนี่ค่ะ ก็น้องเขาจะเป็นวาดรูปสวยมากๆเลยนะ นี่ก็คือคลิปทั้งหมดของน้องเขานะคะ เอาโอเค นี่ก็คือคลิปทั้งหมดเลย ซึ่งน่าจะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 4 5 4 25 30 25 26 20โอ้ มี 30 คลิปค่ะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนี้ของน้องเขาดีกว่า เสียงดังพอหรือเปล่า น่าจะดังพอมั้ง
ฉันชอบกินแมงสาบยิ่งชอบนักหนา
โอเค นี่ก็เป็นคลิปวาดรูปของน้องเขานะคะ ก็อายเลยอะ <laughs> วาดได้ไม่สวยเท่านี้อายเลยอะขนาดโหลดโปรแกรม Paint มาในคอมยังไม่ได้เลยนะคะ โปรแกรมสาย อุ๊ย อันนี้ผิดคน ว้ายตาย <laughs> เขิน โอเค ก็ส่วนนี้ก็เป็นคลิปที่น้องเขามาขอให้ทำ skin ให้นะคะ
ก็ขอสวัสดีคนด้วยนะกับ ToSi CuKra TeaM Channel ในตอนนี้ก็จะมา อยากให้ทุกคนทำ skin ให้หน่อย ใครแบบ
นี่ไงทำ
ทำส
skin ให้หน่อยนะคะ แล้วน้องเขาก็จะ โปรไม่น้องเขาไม่โปรโมทให้น้องเขาก็จะวาดรูปมาสคอตให้นะคะ ก็สามารถบอกน้องเข้าไปได้นะคะเพราะน้องเขาวาดรูปสวยมาก ก็เหมือนว่าน้องเขาไม่ได้มีหน้า <laughs> ไม่ใช่ไม่มีหน้าแต่หมายความว่าแบบน้องเขาไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ ก็ อดดูหน้าน้องเขา โอเค ก็แค่นี้ละค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะคะ เป็นเด็กน้อยน่ารักมากๆเลย แล้วก็ อย่าลืมไปติดตามเราด้วยนะ <laughs> ติดตามน้องเขาก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเขามี sub 91 แล้วก็มี sub 0นะคะ <laughs> โอเค อย่าลืมไปติดตามน้องเขานะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ลืมบอกค่ะ นี่ภาพมาสคอตน้องเขานะคะ